สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ ที่เห็นอยู่หน้าตอนนี้ก็จะเป็นนี่แหละครับ คัน Fenwick Eagle จี ที นี่ คุณไม้ไม่ยอมเดินมา เดี๋ยวเราหยิบไปเอง มีกี่ มีกี่รุ่น กี่เวท กี่คัน อ่ะ ตาลายกันแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะมีนี่นะครับ Daiwa Crossfire อี เอ็กซ์ อ่ะ หยิบ Fenwick หมดเลยเหรอ ไม้เอาเงินไปเก็บไหนไม้ ไม้เอาเงินเก็บไหนไม้
ไม่มีเกี่ยวกับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตาม ตามเบอร์ แท็กตัวนี้เขาจะอ่านยังไงเนี่ย หกหกสอง เอ็ม เอช หกหกสอง เอ็ม ห้าหกสอง แอล อ๋อ อันนี้มันสองท่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกาวติดมันอยากไปกับเราแน่เลย
อ่านอ่านเดิมเลยก็ได้
อ๋อ เออ มันก็อ่านง่ายกว่าเนาะ ไอ้มันบอกอะไรผมตอนนี้เนี่ย เออ นี่ครับ รหัสตามนี้ ทั้งหมดนี่คืออย่างละ อย่างละรุ่น อย่างละคันเลยเหรอ
อย่างละเวทอย่างละ
อย่างละเวทเลย ทั้งหมดมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรุ่นเลย ของ Fenwick Eagle จี ที ใช่ไหมครับ
คือแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มอะไรกันก่อนดี
คือเอาเป็นเอาท่อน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 ที่
เอา สองท่อน เอาท่อนเดียวก่อน อ่า ท่อนเดียว ผมขอเข้าไปด้านในก่อน เป็นคันอะไร ตีเหยื่อปลอม
เอาได้หลายนานครับ
คันเลยนะฮะ
ได้หลายนานครับ
ได้หลายงาน สปิลก็ได้
ดูก็ได้
ยู แอล ก็ได้ ตีเหยื่อปลอมก็ได้
เดี๋ยว
หินบางคนเอาไปตีเขาเรียกอะไร สีขนเหรอ แถวเกาะอ่ะ เอาไปตีงานเล็กก็ได้ ตีหมึกก็ได้ เออ มันครอบคลุมนะไม้นะ เป็นคัน Fenwick Eagle จี ที นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมาก เนื้อแบงค์จะออกอมสีเขียวนะ ด้ามจะเป็นด้ามกล็อก กล็อกแท้นะ กล็อกแท้นะฮะ ดูตูดคันครับ ตีโลโก้ Fenwick นะฮะ นี่ ก๊อก เนื้อแบงค์ตามที่เห็นเลย ไม้ชัดมากเลย เอามือ background ด้านหลังหน่อยได้ไหมครับ อ่า มาดูครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เข้าร้านนาน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียวซีดไง
เออเรียวซีดเนี่ยเออ
<laughs> เรียวซีดฟูจินะฮะ เรียวซีดฟูจินะ นี่ แหวนริงตรงนี้ก็ตอก Fenwick เข้าไป ตัวนี้เวลาใส่รอกต้องหมุนข้างบนใช่ไหม
ใช่แล้ว
เหม็นปากตัวเองไหมทำไงดีน่ะ ใส่แมสอ่ะ
เป็นล้มสิ
ต้องใส่ ต้องใส่ไม้มาดมกับผมไหม
<laughs> เอาไม่เอาครับ เดี๋ยวเป็นล้มอ่ะ
<laughs> อ่า นี่นะครับ ตัวนี้เป็นด้ายใช่ไหม พันด้ายสีเขียว โอ้ ชัดชัดชัดอยู่ในกล้องเห็นชัดมากเลย
นั่น
พันด้ายเขียวครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ Fenwick ด้านในเป็นลายผ้า ใช่ไหมตาข่าย
ครับลายผ้าใช่
ลายผ้าข้างในนะฮะ ตรงนี้ตามมาด้วยโลโก้ Eagle จี ที เดี๋ยวเราจะมาสรุปหลังสุดนะว่ามันมี weight อะไรบ้างนะ คุณไม้นะ เราค่อยๆไล่ไปนะฮะ ตัวนี้คันยาวอยู่ที่เท่าไหร่คุณไม้
อ่าคือ
ห้าฟุต ลายสายอยู่ที่ สองขีดหก นะครับ รัวเหยื่ออยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง สามจุดห้า กรัม เหมาะสำหรับงานอะไร งานปลาเล็กใช่ไหม
เดี๋ยวเยอะ
เหยื่อเหยื่อเล็ก
สตรีมก็ได้ครับ
อ่า stream ได้นะฮะ เพราะว่าความยาวของคันเขาอยู่ที่ ห้า ฟุตเท่านั้น เป็นคัน spinning นะครับ เป็นคัน spinning นะ คันท่อนเดียว
เดี๋ยวทำเดียว
นะ คันท่อนเดียว ไกด์ครับ ไกด์เป็นอะไรฟูจิไหม
ไม่ไม่ใช่
อ่า ไกด์ไม่ใช่ฟูจินะครับ นะครับ ไกด์ทั้งหมดจะมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว อ่า มาดูไกด์ปลายสุดครับ ตัวนี้คือหมุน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  dolly หมุนหมุนหมุน อ่า ตัวนี้ก็คือคันห้าฟุต weight อะไรนะ
สองหก
สองขีดหกนะครับ สองขีดหกนะ Fenwick Eagle จี ที ตามมาด้วย อันนี้คันท่อนเดียวเหรอ เมื่อกี้คัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัน spinning ก็ได้ครับ
เอาสลับกันสลับกันต่อมาเป็นคันสองท่อน
เอาเอาสปิน สปิน เอา spinning ก่อนก็ได้ครับ spinning
อ่า มาคุณคุณไม้บอกว่าเอาสมิ spinning ก่อนนะฮะ ต่อมาเป็นคันสองท่อน spinning weight อะไรครับ
หรือก็เป็น L ครับ
weight L weight L นี่ก็ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ มาดู มาดูตรงนี้กันเลย weight L นะฮะ อ้าว ความยาวมันขึ้นมาแล้วคุณไม้ เป็นห้าฟุตหกนะฮะ
โอเคครับ
เป็นสามขีดแปด สามขีดแปด weight สายนะ สามขีดแปด เหยื่อจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง เจ็ดจุดศูนย์ กรัม นะครับ ความยาว ห้าฟุตหก สองท่อน เนื้อ blank เหมือนกัน สีเหมือนกันนะฮะ เนื้อ blank ตัวนี้เป็นลาย ลายผ้านะฮะ ลายผ้านะฮะ นี่ ตูดคันครับ ด้ามก๊อกก็ความยาวประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลย ด้ามก๊อกสวยๆครับ ตัวนี้ความยาว ห้าฟุตหก สองท่อน ไกด์ทั้งหมดมีอยู่ อ่ะ ตัวนี้หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมจะไล่มา สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว และแปดตัวนะฮะ ตัวนี้เป็นสองท่อน ห้าฟุตหก เวท สามขีดแปด น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง เจ็ดจุดศูนย์ กรัมนะฮะ เนื้อแบงค์สีตามนี้เลย ผมจะ close up ให้ดู ตัวนี้นะ สามขีดแปด นะ เป็น spinning นะฮะ นะ เดี๋ยวต่อสายให้ดู เอ่อ ต่อ ต่อคันให้ดู ช่วยหน่อย
ไม่ไม่มีครับไม่มีใช่ไหมไม่มีครับไม่มีก็
ตัวนี้ห้าฟุตหก สามขีดแปดนะฮะ ดูครับ
ตกกุ้งแค่นี้ใช่ไหม
กล้องไปด้านนู้นเลย เน้น stream ก็ได้นะ ตัวนี้สวยมากเลย สองท่อนนะฮะ เป็นคันสองท่อน ตึงๆเลยฮะ ตัวนี้สวยนะ สามขีดแปด สามขีดแปดนะฮะ L นะ ห้าฟุตหก สองท่อน Action L Weight L นะฮะ ห้าฟุตหก สามขีดแปด อ่ะ ผ่านไป ต่อมา ต่อมา ตัวนี้ สองท่อนครับ สองท่อน สปิน หกฟุตหก สองท่อน Action M ตัวนี้เลยไหมคุณไม้
ได้
จะเอาตัวนี้ไหม
เอาตอนนั้นก็ได้เดี๋ยวอันนี้ถือตรงนี้ก็ได้
ฮะ เอาตัวนี้นะ
ก็ได้ตอนนี้ก็ได้
อ่า ตัวนี้ดีกว่า เราจับละ เอาตัวนี้แกะเลย โอเค
ไอ้นี่เอา
อ่ะ มา
เออเอานอกจากดอกนะแต่นะอะไรกันนะ
อ่ะมาตัวนี้ครับ เป็น Eagle จี ที หกฟุตหก สองท่อน อันนี้ M นี่คืออะไร Action เหรอ
จะเวทำครับ
Weight คัน Weight L M Weight M M M นะฮะ โอ้ คันนี้เนื้อแบงก์ก็ใหญ่ขึ้นมาละ นะฮะ เนื้อแบงก์ใหญ่ขึ้นมาละ นะครับ สีสวยอะ สีจริงๆมันจะออกอมเขียวนะฮะ สีอมเขียวนะ ดูครับ สวยสวย เฮ้ย สวยจริง เมื่อกี้ความยาวขนาดนี้ผมว่าสวยมากเลย สามขีดแปดสองท่อน นะฮะ ตัวนี้รีซีฟูจิ ตัวนั้นก็รีซีฟูจิใช่ไหม ฟูจิหมดเลยใช่ไหม
หมดเลยไม่ใช่เลยหมดเลย
อ่า อ่า ฟูจิหมดเลยนะฮะ สวยมาก ตัวนี้มาดูกัน ความยาว หกฟุตหก สองท่อนนะฮะ ร้านอื่นลงกันไปแล้ว แต่ร้านเรากำลังจะลง
อ่าตอนตอนตอนนี้ช้า
<laughs> แต่คือแต่คือ
ผมมานานแล้ว
ยังไม่เห็นรีวิวกันเลยนะ เราก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะฮะ ตัวนี้หกฟุตหก สองท่อนนะฮะ weight จะอยู่ที่แปดขีดสิบหก เหยื่อจะอยู่ที่ weight เหยื่อเจ็ดขีดยี่สิบกรัมนะครับ ดูไกด์ดูไกด์เนื้อแบงค์นี่ขึ้นสวยมากเลย อมเขียวนะ ใช่ไหมไม้
เกี่ยวเลยครับ
โอ้เขียวเลยอะ เขียวเลย ไกด์ทั้งหมดมีกี่ตัวต่อเลยต่อเลย ต่อเลย ต่อคันเลย
เนาะ
<laughs> ต่อคันเลย เสียบเสียบ ไม่ ไกด์ทั้งหมดมีกี่ตัว นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวครับหกฟุตหกสปินสองท่อน weight แปดขีดสิบหกไอเดี๋ยวเราค่อยงัดกันดู ตามมาด้วย weight weight อะไร เอาไม้กำลังดูครับ ไม้กำลังดู
ผมเดียวหกฟุตหก
ความยาวหกฟุตหก ดูพุงคุณไม้ไปก่อนนะฮะ อย่าไปดูหน้ามาหน้าไม้ไม่หล่อเท่าผมหรอก <laughs> เสื้อสวยนะเนี่ย เสื้อมอคคอรี่อ่ะ สวยจังเลย มีขายไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีขายด้วย ตัวนี้ความยาวเท่าไหร่
หกฟุตหก
ความยาวหกฟุตหกนะฮะ มาดูตูดคันกันก่อน โอ้ปอกมันหลุดละปอกมันหลุดไม่เป็นไร ปอกมันหลุดไม่เป็นไร ของมันใหม่ ของมันใหม่ อืม ดีซีฟูจิ ฟูจิทุกอันเลยนะ ฟูจิทุกอันเลยนะ แหวนตัวนี้ก็เขียน Fenwick นะฮะ ตัวนี้มีตัวเกี่ยวเหยื่อด้วย
มีทุกตัว
อ๋อมีทุกตัวเหรอ อืม มีทุกตัวด้วย อ้าว มาดูครับ รหัสครับ หกฟุตหก หนึ่งท่อน เป็นคันท่อนเดียวนะฮะ ลายสายอยู่ที่แปดขีดสิบหก รัวเหยื่อ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่เจ็ดถึงยี่สิบกรัม เนื้อแบงค์ตัวนี้ตาผ้าจนมาถึงตรงไหน อ๋อ ท่อนนี้ ท่อนนี้นะฮะ จาก จากรีซีทมาถึงตรงนี้นะฮะ แล้วตรงเนี้ยเนื้อแบงค์ก็สี สีเขียวเหมือนกัน แต่เป็นปล้อง นะ เขาเรียกว่าอะไร ลายเกลียวเนาะ อ่า นะครับ ไกด์มีทั้งหมดกี่ตัวนะ เมื่อกี้เรานับอะ ยังไม่ได้นับใช่ไหมตัวนี้อ่ะ
ยังไม่นับครับน่าจะมี
อ่า หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว ไกด์แปดตัว ถูกต้องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดู balance คันครับ balance คัน <laughs> วางที่โต๊ะเฉยๆนะ มันเอียงไปด้านนู้นนะ อ่ะ ไหน balance คันลอง ลอง ลองดูดิ เอออ๋อเขาขีดไว้เลยนะเนี่ยไม้ นะ balance คันนี่ให้ดู balance คันไปด้านนู้นเลย โอเคตัวนี้หกฟุตหก แปดขีดสิบหก ท่อนเดียว นะฮะ ตามมาด้วย Eagle จี ที ความยาวหกฟุตหกเหมือนกัน
เจ็ดฟุต เจ็ดฟุต
เอาเจ็ดฟุตตัวนี้โผล่มาเป็นเจ็ดฟุต เจ็ดฟุตตัวนี้จะเป็นอะไร spin หรือ bait ครับ
ปินครับ
spin เจ็ดฟุต spin นะฮะ เจ็ดฟุต spin โอ้โหเนื้อ blank นี่อ้วนๆโอ้แต่เบานะ
เป็นเบ
ถ้าเทียบกันนี่คือเบามาก ตัวนี้ครับเจ็ดฟุตนะฮะ เบาเบาตัวนี้ถือว่าน้ำหนักน้ำหนักดีนะน้ำหนักดีเลย นะฮะ Resist Fuji อ่ะ ดูครับ สวยนะสวย จะมีตาช่างไหมตาช่างทานหมดนี่
ทำรถที่ไหน เราอยู่บนอะไร
เออไม่รู้ไปไหน <laughs> หาตาช่างไม่เจอตอนแรกว่าจะช่างให้ดูนะฮะ Resist Fuji อ่ะดูมีตัวเกี่ยวเหยื่อ นะครับ นี่สวยสวย Eagle จี ที นะฮะตัวนี้ความยาวอยู่ที่ เจ็ดฟุต weight สายอยู่ที่แปดขีดสิบหก น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบ กรัมนะครับไกด์มีทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว แปดตัว ไกด์ตัวนี้นะ ปลายเหมือนกันเลย น่าจะเป็นคล้ายๆ micro guide เลยนะไม้ไกด์จะเล็กนะฮะไกด์จะเล็กนะ คือช่วงนี้ช่วงปลายนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้าไกด์ปลายนี่นะมันจะเล็กนะฮะ อืม แปด ขีดสิบหกนะครับตัวนี้เป็นเจ็ดฟุตนะฮะ เจ็ดฟุตท่อนเดียว เจ็ดฟุตท่อนเดียว อืม เบาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูนะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเราขอแกะตรงนี้ให้หมดก่อน แล้วเราจะเปิดให้ดูอ่า โผล่มาอีกแล้วตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมากเหมาะสำหรับ stream ใครที่ ชอบเล่นอะไรนะ อ่าคันอาบูไดอาโบอ่ะ weight อะไรนะสาม สามขีดสิบป่ะสามหก
สามหก กับสามสิบ
อ่าที่มันเป็นสองท่อนใช่ไหมไม้
คนเดียว
อ๋อท่อนเดียวอ่ะตัวเนี้ย มานะ มีนะ บอกไว้ก่อนเลยแต่ตัวเนี้ยเป็นคันสองท่อนนะครับเป็นเบสนะ เป็นเบสนะฮะ <coughs> อ่าโทษโทษ เป็นเบสนะฮะเริ่มตรงไหนก่อนดี shape สวยมาก ตัวนี้ shape สวยมาก ดูครับด้ามก๊อก ด้ามเขาเรียกด้ามชิ้นเดียวนะ ด้ามมันนะ
น้ำลวด
อ่า ด้ามลวด ด้ามชิ้นเดียวนะ resist ตัวนี้เป็นฟูจิด้วยนะฮะ resist ฟูจินะครับ ring สวย resist สวยนะ มีโชว์เนื้อ blank ตัวนี้ นิดหน่อย มีที่เกี่ยวเหยื่อนะฮะ Fenwick Eagle GT ตัวนี้น่าจะคนเล่นกันเยอะแน่เลย นะ ตัวนี้เลย ราคาเอาให้ดูก่อนเลย อ่ะ นี่ ตามนี้ มาดูครับ ลายอยู่ที่สองขีดหกแต่ดูตึงมากเลยนะ ลายตัวนี้นะ
มันจะมันจะแข็งกว่า
เออ แข็งกว่านะ ตัวนี้แข็งตึงๆเลยนะครับ ไม่ย้วยเลยนะ ความยาวอยู่ที่ห้าฟุตสาม รัวเหยื่อจะอยู่ที่หนึ่งถึงเจ็ดกรัมนะฮะ อืม ดู guide guide ไล่เรียงกันไปเลย ไกด์ถือว่ารูใหญ่ ยังไม่ใช่ micro guide นะ ถือว่าไกด์รูใหญ่อยู่นะ นะไหมนะ ไกด์ทั้งหมดมีอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว เออ แปดตัวหมดเลย เป็นคันสองท่อนนะจ๊ะ คันสองท่อน ตึงไหมขอดู ขอดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย สองขีดหก ตึงๆเลย อันนี้ผมโยกแรงอยู่นะ แต่เคาะเคาะจริงๆไม่ได้โยกเคาะขนาดแรงขนาดนั้นนะไม้นะ เนี่ยครับ เคาะเบาๆนะ อ่ะ เคาะเบาๆ ดีนะ ถือว่าโอเคเลย เบามาก เบามาก อ๋อ ตัวนี้จะมี base แล้วก็ spin ใช่ไหม สองขีดหกอ่ะ
ใช่แล้วแต่สปินเป็นคนเดียว
อ๋อ spin เป็นท่อนเดียว แต่ base เป็นสองท่อน
เบน่ายาวกว่า
อ่า ตั้งใจฟังนะฮะ มาถามทีหลังเดี๋ยวผมย้อนตอบกลับไป ผมก็ต้องย้อนมาฟังดูในคลิป
นี่ก็ใบ ใบใบใบยาวกว่าใบห้าประสาม
อ๋อ base ยาว
เป็นยิงห้าฟุต
อ๋อ base ยาวกว่า base ห้าฟุตสาม แต่ถ้าเป็น spinning ก็ยาวแค่ห้าฟุตนะครับ ตามมาด้วยอะไรเอ่ย คัน base นะฮะ คัน base ความยาวอยู่ที่หกฟุตหก ลายอยู่ที่สิบขีดยี่สิบ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่แปดถึงสามสิบกรัมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันสองท่อนนะครับ อืม สองท่อน สวยสวย เรียวซีดเป็นฟูจิ เรียวซีดฟูจินะฮะ เหมือนเหมือนกันหมดเลย สีสันเนื้อ blank
เหมือนกันหมดอะ
คล้ายกันหมดนะฮะ ตัวนี้นะครับ Fenwick Eagle นะครับ นี่ครับหกฟุตหก สิบยี่สิบ แปดถึงสามสิบกรัม สองท่อน ไกด์ก็มีทั้งหมดหนึ่งตัว แล้วมาดูนี่ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว มีเก้าตัวละ ตัวนี้มีเก้าตัว ไกด์มีอยู่เก้าตัวนะฮะ เป็นไกด์ธรรมดา แต่ดีนะ ต้องบอกว่าธรรมดาแต่ดีนะ ในเกรดราคานี้เลยนะ อ่า ตามมาด้วยตัวนี้ หกฟุตหก ท่อนเดียว Eagle จี ที ดูพุงคุณไม้ต่อไป
ตัวสองพันยี่สิบสองนะ
สองพัน เลยนะ
สองพันยี่สิบสองนะตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Fenwick Eagle จี ที อืม ไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้ตัวล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดนี่คือดูนี่เลยป้องเขียวนี่เลยนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นคันท่อนเดียวนะครับ Fenwick Eagle จี ที ท่อนเดียว เรียซีด ฟูจิ โลโก้ ตามนี้นี่นี่หมุนหมุนหมุน หมุนให้ดูก่อน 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 Fenwick Eagle จี ที นะฮะ นี่พื้นเรามองไม่ค่อยเห็นเลย นี่นะครับ ความยาว หกฟุตหก ลายสายอยู่ที่ แปดขีดสิบเจ็ด รัวอยู่ที่ แปดถึงยี่สิบสี่ กรัม นะครับ ไกด์ตัวนี้เป็นไงอะเรียงสวยมากเลย เรียงสวยมาก ไกด์น่าจะมีอยู่ เก้า ตัวแน่เลย หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัว เจ็ด ตัว แปด ตัว เก้า ตัวจริงด้วย นี่ครับ ปลายไกด์นะครับ สวยๆ น้ำยาลงแน่นๆ เต็มๆเลยครับ นี่นะครับ คือ Fenwick Eagle จี ที ขอชั่งน้ำหนักดูไหม ดูคร่าวๆดีกว่า
อ่าครับ
ดูคร่าวๆนะฮะ มาดูขอดูคัน stream คันความยาว ห้า ฟุตกับ ห้า ฟุต สาม กัน
เดี๋ยวดูห้าห้าหกวันเดี๋ยว
นะจะดูดูอะไร
เดี๋ยวเขาเขาเขาให้ก่อนนะ
เอ้า หก ฟุต หก เบส เวท แปดขีดสิบเจ็ด น้ำหนัก อ่ะ หลังสุดได้เลย ติดไหม
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เบานะฮะ ความยาว หก ฟุต หก สิบ ยี่สิบ เป็นคันท่อนเดียวนะ ตามมาด้วยคันเบส ความยาว
ห้าฟุต ห้าฟุตสาม
ห้า ฟุต สาม นะครับ เบส ห้า ฟุต สาม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กรัม แน่ เรามีชั่งน้ำหนักให้ดู ตามมาด้วย
เป็นนิ่งเจ็ดฟุต
spinning เจ็ด ฟุต ท่อนเดียวปะ
คนเดียวครับ
ท่อนเดียว ท่อนเดียว spinning เจ็ด ฟุต นะฮะ หนึ่งร้อยเก้า กรัมครับ
เป็นหนึ่งได้
ขอขอเป็น หนึ่งร้อยสิบ ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะหนึ่ง <laughs> เอาอีกที
ร้อยแปดเลย
อ่ะ อ่ะ set zero นะ อ่ะ ตัวนี้ความยาวเท่าไหร่นะ
เจ็ดฟุต
เจ็ด ฟุต weight แปดสิบหกแปดสิบหก
แปดสิบเจ็ด
แปดฟุต เออแปดฟุตเจ็ดฟุตนะฮะ weight สายอยู่ที่แปดขีดสิบหกนะฮะ
อืมไปสิบแล้วก็
น้ำหนักเหยื่อ เจ็ดถึงยี่สิบ กรัม คันอยู่ที่
ร้อยเก้ากว่า
หนึ่งร้อยเก้ากรัม
หกหกสปินนิ่ง
อ่าหกฟุตหก spinning ท่อนเดียว
หรือเบา
โอ้เบาเก้า
ไปดูกัน
เก้าสิบสองกรัม
วางวางวาง
เอาหนึ่งร้อยกรัมพอดีฮะ
นะหนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยกรัมพอดีนะ
นะ
มันมีป้ายตรงนี้อีกนิดนึงนะ ก็หยวนหยวนกันไปนะคุณไม้
ร้อยเก้า
อ่าหนึ่งร้อยกรัมนะฮะ มีป้ายแท็กตรงนี้นะ
แต่เราลงไม้มัน
ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห
นี่หกหก
ตีเหยื่อเหยื่อเข้าไปอีกเท่าไหร่ กี่กรัม
อันนี้
เจ็ดกรัม
อันนี้ห้าหก
อ่า ตัวนี้ความยาวห้าหกนะฮะ เป็น spinning ห้าหกนะ
สองท่อน
สองท่อนครับ สองท่อนนะ weight ห้าหก ลายสายอะไรอ่ะ สองขีดหกปะ
สามที่แปด
สามขีดแปดนะฮะ นี่ครับ เก้าสิบห้ากรัม อือหือ เดี๋ยวมาดูน้องสุดเลย
ห้าฟุต
ตัวห้าฟุต spinning ท่อนเดียวใช่ไหมครับ
ไม่เบาเท่าไหร่วันเดียว
อ่า ท่อนเดียวนะ ใครชอบงานเบางานเล็กนี่ครับเก้าสิบ
เก้าสิบ
กรัมครับ เบานะ ผมถึงบอกว่าเบามาก ตัว Fenwick Eagle จี ที ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องมางัดคันที่อ่อนที่สุดก่อนนะคุณไม้
เดี๋ยวก็ไล่ตามลูกดูครับ
อ่า ไล่ไล่ตาม weight แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้คุณไม้ไล่ตาม weight นะฮะ ช่วยบอกหน่อยว่า weight อะไรบ้าง เอาเจ็ดฟุตมาหลังสุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจะสปินแล้วก็ที่หลังเบสอ่ะ
อ๋อ spin แล้วหลัง base อืม ต้องบอกนะ ผมผมงงมากเลย มันมีหลาย weight หลายท่อนหลายเบอร์มาก Fenwick เขาทำรายละเอียดออกมาได้ เกือบครบทุก weight อ้าวเชอรี่ไปไหน โดเรมอนมานี่ก่อน
จะเรียกว่าจะเรียก
<laughs> อ่าเราขอมุมนี้ดีกว่า
จะ
ขอมุมนี้นะ เอามุมนี้นะ
ขอยัง ขอยังเดียว
ไม่ไม่ไม่ติดหน้าคนหล่อนะ
อย่าอย่าอย่าเอาอย่าเอาหน้าผมกลับไป
ติดติดไม่ได้นะ ช่วงนี้โดนลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวไม้ฟ้องผมนะ ไม้ฟ้องลิขสิทธิ์จากผมได้นะ ตัวนี้คือ weight อะไร
สองหก
สองขีดหก spinning ท่อนเดียว
ห้าฟุต
ห้าฟุต เป็น weight อะไรดี ยู แอล ไหม
ยู แอล สิครับ
ยู แอล นะ
ครับ
ยู แอล งี้เราก็ต้องยกเบาๆ โอ้ตึงมากเฮ้ยตึงถือว่าตึงมาก
แบบนี้เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น
คันมัน สั่น
weight weight เต็มได้ไหมคันมันสั้นด้วยนะ
แต่แล้วแต่
ความยาวเท่าไหร่นะ
ห้าฟุต
ห้าฟุต โอ้ตึงนะไม้
เรื่องเดียวผมไม่รู้สึก
เอาตึงไม่รู้สึกแต่ผมรู้สึกนะ อันนี้ผมรู้สึกคุณไม้บอกไม่รู้สึกนะ แต่ผมรู้สึกนะฮะ ตัวนี้ถือว่าตึงตึงด้วย
มัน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 เบาแหละ
เออถ้าเล่น stream ที่สนุกนะไม้สั้นด้วย
สนุกเลย ครับ
เน้นเคาะเหยื่อส่งระยะใกล้ๆนะ ตามมาด้วยอะไรเอ่ย
ต่อไป ห้าฟุตหกสองท่อน
ห้าฟุตหกสองท่อน spin weight
เวทสามแปด
สามขีดแปดโอ้โห จับแค่นี้ผมตึงนะเอายกครับ
ตึงตึงตึง ตึง
โอ้
ลองตัวครับ
ลงสวยนะ สามขีดแปด ห้าฟุตหก
ครับ
ห้าฟุตสามหรือห้าฟุตหก
ห้าห้าฟุตหกครับ
ห้าฟุตหก
สองท่อน
อ่า
เราอยู่ครับ
เหมาะกับงานอะไร ช่อนได้
เออ
กระสูบได้
ช่อนช่อนก็ได้ก็ซื้อได้ใช่ไหม
อ่า ชะโดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เหยื่อนี่นะครับหกเก้า
อ่า ต่อมาเป็นหกฟุตหก
แปดหกฟุตหกแปดสิบหก
หกฟุตหก
สอง
แปดสิบหกเวทสาย
สอง แปดสิบหกสิ
แปดสิบหก
สองสองท่อนครับ
อ่าไปไปเป็นสองท่อนนะฮะสปินนะฮะ
ครับ
โอ
ให้เยอะดึงตัวเยอะ
้ ตึงอ่ะตึง ตึง
ดึงตัวเยอะ
อันนี้ตึง ตึง เดี๋ยวต้องเริ่มช่วยจับ ตึงครับ ตรงนี้ตึงนะฮะเป็น Eagle จี
ดึงเยอะเยอะ
ที แปดสิบหก สปิน สองท่อน ความยาว หกฟุตหก ตามมาด้วยครับ
เวทเดียวกันความยาวเดียวกัน
เวทเดียวกันครับ หกฟุตหก spinning
ตอนเดียวครับ
ท่อนเดียว ท่อนเดียวนะ เดี๋ยวมาดูนะ สองท่อนกับท่อนเดียวนะ แปดขีดสิบหก ท่อนเดียว โอ้ผมว่าตัวนี้
นี่ลองลองสวยกว่าหน่อย
ลงสวยกว่าลงสวยกว่า
นิดนึงนิดนึง นิดนึง
อ่าแต่ลิฟรู้สึกว่ามันตึงกว่านะ
แต่ไม่เยอะ เออ
อ่า ลงสวยนะ เห็นมือไหม เห็นมือไหม
หนึ่ง
อ๋อ โอเค อันนี้ท่อนเดียว แปดสิบหก หกฟุตหก ท่อนเดียวนะฮะ ตามมาด้วย เจ็ดฟุตครับเจ็ดฟุตนี่มีเวทเดียวใช่ไหม
เสร็จแล้ว ไปเดียวไปสิบหก
spin spinning อย่างเดียว
ใช่ไปสิบหกตอนเดียวครับ
แปดสิบหก ท่อนเดียว
ครับ
แปดสิบหก ท่อนเดียว เจ็ดฟุตครับ แม่เจ้า ตึงมากไหม
ลองสวย
ลงสวยนะ
ฝนแข็ง
เจ็ดฟุตครับ ตัวนี้ เจ็ดฟุตนะ แปดสิบหก ท่อนเดียวครับ อืม เนื้อแบงค์สวยมาก
สวยครับ
ตามมาด้วยคันเบสครับ คันเบส
ห้าฟุตสามสองท่อน
ห้าฟุตสาม สองท่อน
ตอบหัวเลย
<laughs> ห้าฟุตสาม ห้าฟุตสาม สองท่อนนะฮะ
ครับไว้
เวท
สองขีดหก
สองขีดหก โอ้ย สวย สวย สวย
สวยสวยครับ
เอาไป stream นะ ใส่กับรอกอะไร มอลัมมา มอลัม ผมสั่งซื้อมาแล้วไหม
เออ ไม่ใช่แล้วจริงๆนะ
เออ มอลัมจีนน่ะ
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้พอดี
<laughs> เอา
มันไฟ
มาแล้ว
ไฟดับเลย
ดับ
อ่ะ
เอา
อ่ะต่อไป
ตัวนี้สวยนะ ห้าฟุต
ห้าสาม
สาม สองท่อน
ครับ
เวทสายอะไรนะ
สองขีดหก
สองขีดหก very good
อ่า ต่อไป
ไฟดับเมื่อกี้นี่เขาไล่ให้เรากลับแล้ว อ่ะตามมาด้วยคันเบสครับ
เวทเดียว หกฟุตหกสองท่อน
หกฟุตหกสองท่อน เวทอยู่ที่
เวท แปดขีดสิบหก
แปดขีดสิบหกครับ โอ้โห
ไม่ใช่
ตกใจเลย
เลี้ยวซีดเลี้ยวซีด
ของใหม่ของใหม่
เลี้ยวซีดเลี้ยวซีด
เออ
ไม่ใช่คันนะ
เรือซีดครับ
ครับสวยดี
อืม เนี่ยลองหมาแล้ว เชื่อดิซื้อไปคันเนี้ยที่ลั่นๆนี่นะ ปลากินดี
เหนียวแน่นอน
ถ้าไม่กินเอามาคืนร้าน
ไม่ไม่ใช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 ่
ร้านร้านก็ไม่จ่ายเงินให้ด้วย
ปิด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 แล้วครับคนคนพูดเป็นคนทำ YouTube ครับไปคนที่ด้านนี้เลยครับ
เอาตายละ เอาตายละอ้าวตัวนี้เป็นคันท่อนเดียวใช่ไหมไม้
อ่ามันการไปสิบหก
แปดสิบหกท่อนเดียวครับแปดสิบหกท่อนเดียวนะฮะ ความยาวอยู่ที่
หกฟุตหกครับ
หกฟุตหกครับ โอ้ตึงมากเลยอ่ะ
นี่ครับ ได้อยู่
very good ตัวนี้ very good ช่อนนะครับ ช่อนช่อน ช่อนกระพง พี คิว โดนชโดนี่ก็ยังโอเคอยู่นะไม้ ดูเนื้อแป้งเขาแบบมาเต็มเลยนะ
Okay.
เออ โอเค
Yeah.
มา เดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องราคากันนะ
ราคาเท่ากันหมดอ่ะ
ขอดูคันเล็กๆนี่เลย
ไม่ ไม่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 มีราคาเท่ากันหมด
อ๋อ คุณไม้บอกว่าราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ
อ่ะเอาใส่นี่เลย
เป็นคัน Fenwick Eagle จี ที ทุกเวททุกรุ่น
ครับเป็นเรียบอ่ะ
ทุกเวททุกรุ่น ราคาเดียวกัน ราคาจะอยู่ที่นี่แหละครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Fenwick จี ที ทั้งหมดเนี้ยที่ผมรีวิวมาทั้งหมดมีหลายเวท หลายรุ่นทั้งท่อนเดียวแล้ว สองท่อน รีซีททั้งหมดจะเป็นฟูจินะครับ แล้วก็จะมีที่ที่เกี่ยวเหยื่อตัวเนี้ย
ครับ
ทุกรุ่นนะฮะของ Fenwick จี ที นะฮะ แล้วก็ทุกรุ่นจะเป็นสีนี้สีเดียวนะ แล้วก็ราคาเดียวครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาค่าจัดส่งล่ะคุณไม้
สองท่อนร้อยห้าสิบ
สองท่อน หนึ่งร้อยห้าสิบถ้าท่อนเดียวก็หนึ่งร้อยแปดสิบ
ท่อนเดียวร้อยแปด
นะครับ กับ Fenwick Eagle จี ที เดี๋ยวรายละเอียดผมจะพิมพ์ด้านล่าง description คำอธิบายข้างล่างแล้วก็ในคอมเมนต์ให้นะฮะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาครับ